เรื่องของการให้นะคะก็ยังเป็นการให้ในการช่วยเหลือเรื่องการจราจร
ค่ะ
มีคนที่มีจิตอาสานะคะไปช่วยตำรวจโบกรถที่ห้าแยกลาดพร้าวตรงนั้นเนี่ยการจราจรก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะคะทำแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะคะแล้วก็ช่วยเวลามีใครจอดรถเสียไว้หรือว่ารถดับเกิดอุบัติเหตุก็จะเข้าไปช่วยจนตำรวจเห็นน้ำใจแล้วก็มอบสิ่งตอบแทนที่เขาชื่นชอบให้ค่ะ
ให้กันด้วยใจ
ในช่วงเช้าของทุกวันถ้าคุณผู้ชมผ่านไปมาตรงแยกลาดพร้าวจะเห็นเวทพิมพ์ศรีวัย สามสิบแปด ปีจิตอาสาจราจรคนนี้มายืนโบกรถด้วยลีลาเฉพาะตัวสีหน้ายิ้มแย้มสร้างความสนใจให้ผู้พบเห็นค่ะ
ชอบเป็นตำรวจหรือไงคะ
ชอบครับเพราะว่า เรียนเรียนไม่เก่งใฝ่ฝันอยากจะเป็นแต่ว่าเรียนไม่เก่งครับ
เครื่องแบบตำรวจสวมใส่โดยไม่ติดยศเป็นน้ำใจของตำรวจหลายนายในสน.ลาดพร้าวที่มอบให้
เห็นน้องเขาชอบด้านการจราจร ผมก็เลยสนับสนุน ก็เลยเอาชุดที่ผมใส่ได้ล่ะเลยมอบให้น้องเขาไป
พี่ให้อะไรน้องเวียนคะคุณพี่
ให้กำลังใจครับให้หมวกเลยจัดรางวัลให้บ้างให้ขับรถยกเดี๋ยวก็ก็ก็ให้ค่าตัว
สองปีกับการทำเพื่อสังคมคือการให้ที่ภูมิใจที่สุดนะคะ
ให้กันด้วยใจโดยแบรนด์
อันนี้ก็เป็นชุดที่พี่ตำรวจเขาให้มานะฮะ
ใช้ในงานจราจรงานจิตอาสาเท่านั้น
ใช่ค่ะ